สวัสดีค่ะ Thipdara Style วันนี้แป้งจะมาเปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นพื้นปูน เพื่อป้องกันน้ำเข้าบ้านกันค่ะ เราสามารถทำได้ง่ายด้วยสองมือเราเอง แต่วันนี้แป้งไม่ได้มาทำคนเดียวค่ะ แป้งมีผู้ช่วย นั่นก็คือคนในครอบครัวนั่นเอง เราจะมาเปลี่ยนพื้นดินบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะ ให้กลายเป็นพื้นปูนค่ะ แป้งพร้อมแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย
เริ่มจากใส่ถุงมือก่อนเลยค่ะ เพื่อป้องกันมือของเราไม่ให้บาดเจ็บนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วแป้งก็จะมายกของเคลียร์ของบริเวณนี้ออกทั้งหมดเลยค่ะ แป้งใช้จอบเพื่อเกลี่ยหน้าดินให้เสมอ ตัดต้นไม้ต้นหญ้าออกทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับปูพื้นซีเมนต์นั่นเอง โอ้โห จะบอกว่าแดดวันนี้ร้อนแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่แป้งใจสู้ค่ะ ไม่ยอมแพ้ เสร็จแล้วนะคะ แป้งก็จะใช้เชือกฟางค่ะ วัดกะเกณฑ์กำหนดพื้นที่ที่เราจะเทปูนซีเมนต์ค่ะ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปขนทรายกันเลย เราต้องใช้ทรายทั้งหมด สิบห้า คันรถเข็นเลยค่ะ เยอะมากๆเลย แต่แป้งมีคนในครอบครัวคอยช่วยค่ะ เรามาช่วยขนทรายกันเลยค่ะ เย้ ขนทรายเสร็จแล้ว เราจะใช้ปูนซีเมนต์ทั้งหมด ห้า ถุงค่ะเพื่อนๆ หนึ่งถุงประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เราจะใช้ปูนทั้งหมดนะคะ ผสมกับทรายที่เราเตรียมไว้ค่ะ โอ้โห ปูนหนึ่งถุงนี่หนักมากๆเลยค่ะ ต้องช่วยกันยกเทเลย เทปูนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาช่วยกันคลุกเคล้าปูนซีเมนต์ให้เข้ากับทรายค่ะ โดยใช้พลั่วปลายตัดนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าค่ะ ให้ทรายกับปูนเขาเข้ากันนะคะ แป้งอยากจะบอกว่าการคลุกเคล้าปูนแต่ละครั้งนี่ใช้พลังเยอะมากๆเลยค่ะ ตักแต่ละครั้งนี่หมดแรงหมดพลังเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวจริงๆ ต้องยกหน้าที่นี้ให้น้องสนุกจอมพลังเลยค่ะ โอ้โห จอมพลังจริงๆ พลังเยอะมากๆเลย เมื่อเนื้อปูนซีเมนต์กับทรายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแบ่งปูนที่เราผสมไว้นะคะ เป็นวงกลมค่ะเพื่อนๆ และใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อคลุกเคล้าปูนให้เข้ากันทีละส่วนค่ะ ค่อยๆแบ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขนปูนนะคะ มาเทบริเวณที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราก็จะใช้เกียงไม้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อเกลี่ยปูนให้สม่ำเสมอเรียบเนียน และใช้เกียงเหล็กค่ะ เพื่อขัดมันบริเวณหน้าปูนนะคะ ฝีมือนี้ต้องยกให้นายช่างใหญ่ประจำบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือพ่อนั่นเอง เย้ เราก็จะเทปูนและเกลี่ยปูนนะคะ ให้เรียบเนียนแบบนี้นะคะ ทำวนไปจ้ะค่ะ จนถึงบริเวณที่เรากำหนดไว้เลยนะคะ แป้งจะขอบอกเลยว่าตอนบ่ายนี้แดดแรงมากๆ ร้อนมากๆ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ หมดพลังเลย แต่แป้งก็ภาคภูมิใจ ดีใจที่ได้ช่วยเหลือร่วมมือกันสร้างบ้านที่สวยงามอบอุ่นค่ะ ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว ร่วมมือกันช่วยเหลือกัน คือพลังอันยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆ แป้งและคนในครอบครัวช่วยกันเทปูนซีเมนต์บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โห นานมากเลย เมื่อเราเทปูนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันค่ะ เพื่อให้ปูนแห้งนั่นเอง
เย้ เสร็จแล้วค่ะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนมากๆเลย แต่ก็ภาคภูมิใจในตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าผลงานของพวกเราจะออกมาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลย
โอ้โห แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แบบนี้น้ำก็ไม่เข้าบ้านแล้ว เย้
วันนี้ทำให้แป้งได้เรียนรู้คำว่าสามัคคีคือพลัง พลังครอบครัวอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะหนัก จะเหนื่อย จะร้อนแค่ไหน ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกัน สามัคคีกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้ว เป้าหมายสำเร็จแน่นอนค่ะ เราจะประสบความสำเร็จอย่างอิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ เรามาสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ความสุขอยู่รอบตัวเราเสมอค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ Thipdara Style บ๊ายบาย
Thipdara Style